สะเทินน้ำสะเทินบกในช่วงตัวอ่อนอย่างเช่นลูกอ๊อจะหายใจด้วยเหงือกค่ะ ส่วนสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกตัวเต็มวัย สัตว์เลื้อยคลานนก แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเขาจะใช้ปอด
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะวันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย รู้ไหมพวกเรามีกระดูกสันหลัง คุณพ่อคุณแม่จำได้ไหมคะว่าสัตว์ประเภทไหนเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังบ้างคำตอบก็คือปลา สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลื้อยคลาน นก แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักสัตว์ทั้ง 5 ประเภทค่ะ และความพิเศษของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เขาสามารถกางออกมานะคะว่าสัตว์ 5 ประเภทที่พิงค์บอกไปเมื่อกี้เนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นประเภทอะไรบ้าง นอกจากนี้ยังแบ่งประเภทสัตว์เป็นสัตว์เลือดอุ่นแล้วก็สัตว์เลือดเย็นด้วยนะคะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย หนังสือแผ่นพับอันนี้เป็นหนังสือแผ่นพับที่ดีมากๆ แล้วก็วาดภาพได้น่ารักมากๆเลยค่ะ การอ่านนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นมีหน้าให้ตรงมุมขวานะคะ ก็จะเป็นหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 หน้า 5 หน้า 6 หน้า 7 หน้า 8 นะคะ แล้วพอกางออกมาค่ะ ก็จะได้แผ่นพับขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละหน้าเลยนะคะ เริ่มแรกก็จะให้เด็กๆรู้จักว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังคืออะไรนะคะ โดยเขาจะแบ่งเป็น 5 กลุ่มก็คือปลา สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ เขาจะมาให้ดูสังเกตนะคะ สิ่งที่ห่อหุ้มร่างกายของสัตว์ 5 กลุ่มเหล่านั้นค่ะ อย่างเช่นนะคะ ตัวแทนของปลาเขาจะใช้ตัวปลาฉลาม สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกจะใช้กบ สัตว์เลื้อยคลานจะใช้จระเข้ สัตว์ปีกใช้นกนะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ใช้เป็นเจ้าหมีค่ะ การหายใจนะคะ อย่างเช่นปลาหรือว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกในช่วงตัวอ่อน อย่างเช่นลูกอ๊อจะหายใจด้วยเหงือกค่ะ ส่วนสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกตัวเต็มวัย สัตว์เลื้อยคลานนก แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเขาจะใช้ปอด ส่วนการปฏิสนธินะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักการปฏิสนธิภายนอกและการปฏิสนธิภายในค่ะ ว่าคืออะไร กลุ่มปลานะคะ ลักษณะเด่นคืออะไรค่ะ วัสดุห่อหุ้มตัว วิธีการสร้างเผ่าพันธุ์ การแลกเปลี่ยนก๊าซ การปรับตัวกับอุณหภูมิภายนอก และแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ หน้า 6 นะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ เขาก็จะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆด้วยกัน 6 หัวข้อนะคะ อย่างกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ จุดเด่นนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามวงจรชีวิตค่ะ ตัวนี้คือตัวสลาแมนเดอร์นะคะ สัตว์เลื้อยคลานจุดเด่นนะคะ สัตว์ในกลุ่มแรกของโลกดำรงชีวิตบนบกอย่างแท้จริงค่ะ ผิวหนังนะคะจะหนาและแห้งมักมีเกล็ดแข็งปกคลุมทั่วร่างกาย ส่วนกลุ่มสัตว์ปีกนะคะ เขาจะมีกระดูกที่กลวงเบาค่ะ ระยางคู่หน้าเปลี่ยนแปลงไปเป็นปีกค่ะ มีความหลากหลายมากที่สุดในบรรดาของสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหลายที่อาศัยอยู่บนพื้นดินนะคะ และในแผ่นพับนะคะเขาก็นอกจากจะแบ่งเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ จะมีอยู่ 3 ประเภท แล้วก็สัตว์เลือดอุ่นก็จะมีอยู่ 2 ประเภทค่ะ เขาก็จะมีการอธิบาย แล้วก็จะมีมาเล่นเกมนะคะ ตรงนี้กระดูกสันหลังกันเถอะดาวน์โหลดได้เลย เดี๋ยวเรามาสแกน QR code กันนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็น เกมอะไร อ๋อ จะเป็น PDF ไฟล์ค่ะ สัตว์มีกระดูกสันหลังก็จะให้ปริ้นออกมานะคะ แล้วก็พับ ไปมาแบบนี้ แล้วก็วาดรูปสัตว์มีกระดูกสันหลังลงไปตามจินตนาการ แล้วก็พับไปพับมาแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นเกมที่อยู่ในเล่ม คุณพ่อคุณแม่ลองสแกนดูกันได้นะคะ ค่ะก็เป็นหนังสือน่ารักน่ารักนะคะ ที่อยากจะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ